โอเค อันนี้ถ่ายแน่ <laughs> โหแต่ได้นะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย เอาแล้วแต่ยังอยู่ยังอยู่ ผมว่าผมข้ามไปฝั่งนู้นดีกว่าวะให้เอา gripper เอาเลยครับ มาจับโดนอะไรเข้าแล้ว ของใหญ่ ยับจะโดดนะกดขันไว้ก็ดีนะ เอาเรื่องเลยตัวเนี้ย ดุแน่นะ ดุดไปหลายทีจะกัดอีก
เดี๋ยวจะเข้าบานแล้ววะ
เข้าครับ แต่มันโต้ไม่เข้าหรอกไอ้พวกนี้ จะโดดอีกแล้วอยากจะโดดอีกแล้วนะ ค่อยเล่น เดี๋ยวเพื่อขาดเพื่อสายเป็นขุยแล้วเนี่ย รู้แรงมันดีโต้น้ำดีจังเลยนะ
ว่าแล้วต้องลากไปนู่นเลยนะ
ใช่ มันพักแรงอยู่นะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ แต่ขวาเอานี่กระโดดเลยครับ สุดยอด จะเข้าบ้านอย่างเดียวเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วย้อนแล้ว ฟึบฟึบฟึบ เอาออกจากบ้านดีกว่าไง <laughs> อย่างนั้นไม่ได้เรื่องแน่อย่างเงี้ยอย่างนั้นโตนานแน่นอน โอ้มาแล้ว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  เฮ้ย ผมว่ามันหมดแรงแล้วแหละเดี๋ยว ระวังระวังตัวหน้า อันนี้เอามาแถวนี้เนี่ยโอ้ใหญ่ โคตรใหญ่ ผมจะหนีบไงได้นู่นเลยเอาเข้าขอบนั่นเลยโคตรใหญ่
แรงแล้วกูก็เหนื่อยอ่ะเฮีย
โอ้ ผมว่าเกินหกอะ เย็นเลยมีตัวหน่อยเดี๋ยวผมจะลื่นเอาไว้นิ่งๆนะ ครับ เดี๋ยว
เอาอยู่ล็อกแขนให้อยู่
ดิ้นแน่ โอเค โอ้มิดเนี่ยถึงว่าเปื่อยจังเลยอะ
ไหวปะ ไหวไหมพี่น้องไหวไหม
โอ้โหจับ
เอาจนได้
โคตรใหญ่ ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เอาจนได้ครับพี่น้อง
โคตรใหญ่โอ้โหหลุดพอดีเลย
โอ้หลุดพอดีเลยเหยื่อ
นี่ ถึงว่าเปื่อยจังเปื่อยไหมเนี่ยจะเหลือหรือ
เฮ้ย
สุดยอดกัดก็ดีเลยครับผม
อดีตทีซีลิกครับทำงานอีกแล้ว
<laughs> โอ้เดี๋ยวได้เล่นกับพงเลยครับ ไซกิโลไม่รู้
กับพงคลองมหาราชครับ
ไซกิโลไม่รู้แต่6อัพแน่นอน
นี่ครับ
โคตรใหญ่ <laughs> ยังใหญ่ครับผม
หมาเหนื่อยคนก็เหนื่อยนะครับ
แจ๋ว